สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผมทศพล ดำเนินผลณบทสวดคาถาเคล็ดลับแห่งธรรม คลิปนี้ผมจะพาไปแนะนำพระอริยสงฆ์ สายพระป่ากรรมฐานอีกรูปหนึ่ง ท่านเป็นพระมหาเถระสมถะเรียบง่าย ตามแบบของพระสายกรรมฐาน ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีเมตตามาก เป็นพระที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ตลอดเวลา ลูกศิษย์ลูกหา ให้ความเคารพศรัทธาในตัวท่านมาก ที่จะแนะนำให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รู้จัก เพื่อเป็นข้อมูลในวันหน้า นำไปเป็นข้อมูล ที่จะตามไปกราบไหว้ และทำบุญกับท่านได้อย่างสนิทใจ และเพื่อเป็นการเผยแผ่บารมีขององค์ท่าน ไปสู่สาธุชนทั่วไป ได้รู้จักท่านมากขึ้น พระอริยสงฆ์ พระเดชพระคุณพระเถราจารย์รูปนี้คือ หลวงตาแหวน ทยาลุโก หรือพระครูสันตยาภิวัฒน์ ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลพังโคนเขตสิบเอ็ด และเจ้าอาวาส วัดป่าหนองนกกด อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ปัจจุบัน สิริอายุวัฒนมงคลครบเจ็ดสิบแปดปี ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ หลวงตาแหวน ทยาลุโก ท่านเป็นพระสายกรรมฐานที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ลูกศิษย์ลูกหา จึงให้ความศรัทธาในตัวท่านมาก ลูกศิษย์ลูกหา ท่านมีมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือบุคคลทั่วไปทั่วทุกภาค หลวงตาแหวน ท่านเป็นพระที่เรียบง่าย ตามแบบของพระป่าสายกรรมฐาน อยู่วัดป่าแบบสมถะ มีเมตตาแก่ลูกศิษย์ ที่ไปหาทุกคน เวลาไปพบท่าน ท่านจะสอนธรรมะ ให้โอวาททุกครั้ง ท่านใด ที่เคยไปกราบท่าน จะรู้สึกได้ถึงความเมตตา ของท่านเป็นอันมาก ท่านเป็นพระที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ตลอดเวลา ตามภาษาชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่า ใบหน้าของท่านเป็นคนที่อิ่มบุญมาก หลวงตาแหวน ทยาลุโก บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ที่วัดป่าอิสระธรรม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร โดยหลวงปู่ศรีลา อิสโร เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงตาแหวน อยู่ปฏิบัติธรรม กับหลวงปู่ศรีลาอยู่สองพรรษา หลวงปู่ศรีลาได้สอนข้อวัดปฏิบัติ ในสายกรรมฐาน ข้อวัดปฏิบัติที่หลวงปู่ศรีลาท่านได้สอนไว้ หลวงตาแหวน ท่านได้นำมาปฏิบัติ จนถึงทุกวันนี้ หลวงตาแหวน ท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด ที่วัดจันทนาราม อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี โดยพระเทพสุทธิโมรีเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงตาแหวนท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดป่าคลองกุ้ง อำเภอเมืองจันทบุรี ซึ่ง เป็นวัดที่ท่านพ่อรีธรรมทโรสร้าง ในข้อวัดปฏิบัติต่างๆ หลวงตาแหวน ได้ประพฤติปฏิบัติ ตามแนวทางของ ท่านพ่อรีธรรมทโร และได้ศึกษาข้อวัดปฏิบัติ ฟังธรรมจากหลวงปู่ชอบฐานสโม วัดป่าห้วยน้ำลิน อำเภอแม่ลิน จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ตื้อ อัจฉรธรรมโม วัดป่าอาจารย์ตื้อ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่สิม พุทธาจาโร วัดถ้ำผาป่อง จังหวัดเชียงใหม่ ได้ศึกษาข้อวัดปฏิบัติ จากพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งสามท่าน ครูบาอาจารย์ ท่านให้ความเมตตาอบรมสั่งสอน หลักธรรมต่างๆ หลวงตาแหวน ได้นำมาปฏิบัติจวบจนถึงทุกวันนี้ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หลวงตาแหวน ได้ออกไปสร้างที่พักสงฆ์หนองนกกด และได้พัฒนาจนได้รับการแต่งตั้งเป็นวัด ถูกต้องตามกฎกรรมการศาสนา เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นเจ้าอาวาสในปีนั้นด้วย เรื่องราวดีๆของหลวงตาแหวน ทยาลุโก พระอริยสงฆ์สายพระป่ากรรมฐาน อยู่ในความสนใจของบรรดาลูกศิษย์ลูกหา และสาธุชนทั่วไป ดังนั้น เชิญท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ไปติดตามเรื่องราวดีๆขององค์ท่าน กันเลยครับ เชิญครับ หลวงตาแหวน ทยาลุโก วัดป่าหนองนกกด อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร เป็นปฐมเจ้าอาวาสจากพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสี่สิบหก ถึงปัจจุบัน หลวงตาแหวน ทยาลุโก ท่านเป็นศิษย์ของ หลวงปู่สีลา อิสโร ซึ่ง หลวงปู่สีลา อิสโร เป็นศิษย์คนโตของ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต หลวงตาแหวน พระสายกรรมฐานที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ลูกศิษย์ลูกหา จึงให้ความศรัทธาในตัวท่านมาก ปัจจุบันลูกศิษย์ลูกหาของท่านมีมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือบุคคลทั่วๆไปทุกภาค ท่านเป็นพระที่เรียบง่าย ตามแบบของพระสายกรรมฐาน อยู่วัดป่าแบบสมถะ มีเมตตาแก่ลูกศิษย์ที่ไปกราบ พบหาทุกคน เวลาไปพบท่าน ท่านจะสอนหลักธรรมะ ให้ฟังทุกครั้ง ท่านใดที่เคยเข้าไปกราบท่าน จะรู้สึกได้ ถึงความเมตตาของท่านเป็นอันมาก ท่านเป็นพระที่ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลา ตามประสาชาวบ้านแถบนั้นเขาบอกว่า ใบหน้าของท่านเป็นคนที่อิ่มบุญมาก หลวงตาแหวน นามเดิมชื่อว่าวัดสัน นามสกุลอ่อนสุรทุม ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ปีวอก ณ บ้านอุ้มเหมา อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร โยมบิดามีนามว่า นายบัวพา มีพี่น้องเจ็ดคน ผู้ชายสี่คน ผู้หญิงสามคน หลวงตาเป็นคนสุดท้อง ในพศ สองพันห้าร้อย ขณะนั้น ท่านอายุได้ สิบสอง ปี จึงได้บวชเป็นสามเณรที่วัดอิสระธรรม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร โดยมีหลวงปู่ศรีลา อิสโร วัดอิสระธรรมเป็นพระอุปัชฌาย์ สำหรับหลวงปู่ศรีลานั้น ท่านเป็นศิษย์สายพระอาจารย์มั่น รุ่นเดียวกันกับพระอาจารย์ฟั่น เมื่อบวชเป็นสามเณรแล้ว ได้ศึกษาพระธรรมพระวินัยปฏิบัติธรรมอยู่กับ หลวงพ่อศิลา สองพรรษา ท่านสอนการภาวนาว่ามรณัง คือการระลึกถึงความตายตลอดเวลา เพื่อไม่ให้ตั้งตนอยู่ในความประมาท หลวงปู่ศรีลา แม้จะเป็นศิษย์ในสายพระอาจารย์เสา พระอาจารย์มั่นก็จริงอยู่ ท่านจะไม่ค่อยสอนคำภาวนาว่าพุทโธ เป็นการภาวนา แต่จะให้ภาวนาว่ามรณังคือระลึกถึงความตายเป็นอารมณ์ เพื่อการตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท อยู่กับหลวงปู่ศรีลาสองพรรษา แล้วไปจำพรรษาที่จังหวัดหนองคายก่อนที่จะเข้ากรุงเทพ หลังจากนั้นท่านได้เข้าศึกษาและสอบเทียบวัดระดับการศึกษาที่วัดพญาธรรมธนบุรี ระดับชั้นประถมตอนปลาย และมัธยมศึกษาตอนต้น พ.ศ. สองพันห้าร้อย สอบได้นักธรรมตรี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม สอบได้นักธรรมโท พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก สอบได้นักธรรมเอก หลวงตาแหวนเคยเรียนภาษาบาลีเช่นกัน แต่สอบไม่ผ่าน เพราะในยุคนั้นต้องสอบปริญญาสามประโยคทีเดียว ท่านจึงไม่ได้เรียนต่อ มุ่งปฏิบัติธรรม นั่งกรรมฐานเพียงอย่างเดียว เพราะในยุคนั้นต้องเรียนบาลีไวยากรณ์ และแปลธรรมบทได้ จึงสอบปริญญาธรรมสามได้ อายุได้ยี่สิบปี ท่านก็ได้เข้าพิธีอุปสมบท เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด ณ วัดจันทนาราม อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี โดยมีพระเทพสุทธิโมลี วัดจันทนาราม จังหวัดจันทบุรีเป็นพระอุปัชฌาย์ พระคำพันธ์ปัญญาวโร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูสมุทรทองสุข สุจิตโต เป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากนั้นได้ศึกษาพระธรรมวินัยกับครูบาอาจารย์ และปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดตลอดมา ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ หลวงตาแหวน ทยาลุโก จึงได้ปลีกวิเวกและธุดงค์ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออก พระสายกรรมฐานที่เคยได้ศึกษาธรรมอาทิเช่น หลวงปู่ศรีลาอิสโร หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่ตื้ออจลธรรมโม หลวงปู่ฟั่นอาจารโร หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงปู่อุ่นอุตตโม หลวงปู่สิมพุทธาจาโร และอีกหลายองค์ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้ออกไปสร้างที่พักสงฆ์หนองนกกรด ได้พัฒนาที่พักสงฆ์แห่งนี้จนได้รับการตั้งเป็นวัด ถูกต้องตามกฎกรรมการศาสนาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้า ห้าร้อยสี่สิบหก และได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสในปีนั้นด้วย หลวงตาแหวน ทยาลุโก หรือพระครูสันตยาภิวัฒน์แห่งวัดป่าหนองนกกด อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร เป็นพระผู้ใหญ่ที่มาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลครบ ห้าสิบ วัน การสวรรคต ที่เรียกว่าปัญญาสมวาน ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในวันเสาร์ที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ปัจจุบัน หลวงตาแหวน ทยาลุโก ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส วัดป่าหนองนกกด และเป็นเจ้าคณะตำบลพังโคน เขต สิบเอ็ด เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปัจจุบันนี้ หลวงตาแหวน ทยาลุโก สิริอายุ เจ็ดสิบแปด ปี พรรษา ห้าสิบเจ็ด พำนักจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าหนองนกกด บ้านหนองนกกด อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร จวบจนปัจจุบันนี้